อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ภูมิใจนำเสนอ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน อำเภอกุดบากมี 3 ตำบล 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านกุดแฮด หมู่ที่ 9 ตำบลกุดบาก บ้านกุดไห หมู่ที่ 11 ตำบลกุดไห และบ้านนาขาม หมู่ที่ 9 ตำบลนาม่อง โดยอำเภอใช้กลไกในการขับเคลื่อนผ่านทางผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายเพื่อให้เกิดผลดังนี้ ข้อแรก ทำให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรง ถูกสุขลักษณะ โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน คอยเป็นพี่เลี้ยง ข้อที่ 2 ทำให้ครัวเรือนมีความมั่นคงทางอาหาร โดยปลูกพืชผักสวนครัวรับประทานเอง และปลูกไม้ผลรอบหมู่บ้านจากโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ข้อที่ 3 ทำให้ชุมชนมีความน่าอยู่ มีการบริหารจัดการขยะ รักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในครัวเรือนและชุมชน ทุกครัวเรือนต้องมีการคัดแยกขยะ และการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ข้อที่ 4 ส่งเสริมให้ชุมชนมีความรัก ความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันระหว่างคนในชุมชน รวมทั้งมีการบริหารจัดการความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในลักษณะกลุ่มบ้านหรือคุ้มบ้าน ข้อที่ 5 ทำให้ชุมชนมีความร่วมมือกัน จัดกิจกรรมจิตอาสาภายในหมู่บ้าน มีการประชุมกันทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน และร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ข้อที่ 6 ทำให้ชุมชนมีถนนสายวัฒนธรรม และมีการปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันภายในหมู่บ้าน และข้อที่ 7 นะคะ ทำให้ชุมชนมีความมั่นคงปลอดภัย มีการป้องกันปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน และกลไกสำคัญที่สุดของการพัฒนาหมู่บ้านให้เกิดความยั่งยืน จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคนในชุมชน สวัสดีค่ะ